รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมนวัสกรสอนสนะนะครับวันนี้นำคุณผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอตะกั่วป่าจังหวัด phangnga ครับเพื่อมาดูการรวมกลุ่มกันของคนในพื้นที่ในการสร้างรายได้สร้างอาชีพในรูปแบบของตลาดริมน้ำครับซึ่งสำหรับโครงการแห่งนี้นะครับชื่อว่าโครงการตลาดริมน้ำตะกั่วป่าร่วมใจประชารัฐความร่วมไม้ร่วมมือกันของคนในชุมชนจะเป็นอย่างไรรูปแบบของตลาดที่นี่จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ เอาละครับก่อนที่จะนำคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของตลาดริมน้ำตะกั่วป่าร่วมใจประชารัฐเนี่ยนะครับเราต้องมารู้ในเรื่องของประวัติความเป็นมาหรือว่าความเป็นมาเป็นไปในการสร้างตลาดนัดแห่งนี้ขึ้นมาก่อนกับพี่ซึ่งเป็นประธานนะครับในการจัดสร้างตลาดน้ำแห่งนี้นะครับคือพี่พีรพงศ์พี่พีรพงศ์ถามเลยว่าความเป็นมาเป็นไปก่อนที่จะมีตลาด น้ำประชารัฐแห่งนี้เนี่ยคืออะไรครับ
ก่อนที่จะมีตลาดน้ำริมน้ำตะกั่วป่าประชารัฐขึ้นมานะครับ คือ เรามีโครงการของกองทุนแห่งชาตินะครับ
ครับ
ให้ งบประมาณมาสำหรับกองทุน แต่ละกองทุนเขาเรียกกองทุนหมู่บ้าน
อ๋อ
ครับหมู่บ้านละ 500,000 บาทครับ
ที่แต่ละหมู่บ้านก็จะได้ทั่วประเทศเลย
ครับ ทั่วประเทศเลยครับ
มีความเป็นมาจากอันนั้นครับ
ครับ ตรงนั้นครับแล้วทีนี้ผมในฐานะประธานกองทุนหมู่บ้านในชุมชนเมืองบ้านเย็นยาวคือผมได้ตังค์มา
อา
500,000 นะครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็มาคุยกับชุมชน กองทุนใกล้เคียงก็คือชุมชนศรีเมือง
ครับ
กับชุมชนเสนาราชเรามารวมกันเป็น3กองทุนมีงบประมาณในการดำเนินการตลาดแห่งนี้ 1,500,000 บาทนะครับแล้วก็มาเรื่องทำโครงการกันครับโครงการที่เราคิดก็หมายถึงว่าทำยังไงใช่ไหมฮะที่ให้คนในท้องถิ่นมีรายได้
ครับ ครับ
คนท้องถิ่นมีการจับจ่ายใช้สอยนี่ตลาดตรงนี้ก็เห็นว่า ปัจจุบันนี้ก็มีชาวบ้านมาจับจ่ายใช้สอย แม่ค้าก็มาจากคนในท้องถิ่น
อ๋อ
ผู้จับจ่ายใช้สอยก็มาจากท้องถิ่นนะครับ
ก็คือทั้งแม่ค้าแล้วก็ลูกค้า
ทั้งแม่ครับ มาซื้อขายกันตรงนี้
มาที่นี่หมดเลยครับ
แล้วก็ตรงนี้เราเรียกชุมชนศรีเมืองนะครับ แล้วตลาดนี้ฝั่งนี้ก็คือริมน้ำที่สวยงามของแม่น้ำตะกั่วป่าเราก็มีความคิดว่าถ้าเรามาทำตลาดนี้ขึ้นมาเราก็เจอทิวทัศน์ของแม่น้ำที่สวยงามนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็ ร่มรื่นหมดนะครับแล้วก็คิดโครงการต่างๆได้รับความร่วมมือนะครับจาก พัฒนากรอำเภอตะกั่วป่าซึ่งเป็นแม่แรงคุมดูแลกองทุนแห่งชาติอยู่นะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก
ครับ
ท่านนายอำเภอตะกั่วป่าได้สนับสนุนโครงการนี้แล้วก็ทางเทศบาลเมืองตะกั่วป่าใกล้ความร่วมมือที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นตลาดที่ค่อนข้าง
คือคัก
ดีมากคึกคักมีคนเยอะเราจะเปิดบริการทุกๆวันเสาร์
ทุกวันเสาร์
ตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะครับ
เฉพาะวันเสาร์
ครับ
ก็จะมีตลาดริมน้ำแห่งนี้เกิดขึ้นตอนที่เรามีการเสนอโปรเจกต์เข้าไปเนี่ยนะครับทางชุมชนหรือว่าทางผู้ที่ได้เห็นชอบโครงการเนี่ยเขามองยังไงบ้าง
ทั้งหมดมีผู้ประกอบการแม่ค้าในท้องถิ่น185 ราย
โอ้โห
ถ้าคูณกับ50 บาทเราก็มีเงินมาหมุนเวียนในตลาดแล้วนะครับ หลังจากนั้นรัฐบาลกลางนะครับ
ครับ
โดยกองทุนแห่งชาติก็อนุมัติเงินมากองทุนละ 200,000 บาท มาลงในตลาดริมน้ำอีก 600,000 ตอนนี้เรามีเงินสำรองอยู่
ครับ
600,000 บาท แล้วนอกจากนั้นเราก็ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงพาณิชย์ ให้ทำโครงการให้งบประมาณในวงเงิน 200,000 บาท
ครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัด phangnga นะครับก็ ให้งบประมาณ มา 200,000 บาทในนามของจังหวัดเพื่อปรับปรุงแสงสว่าง
ครับ
นี่เรากำลังทำโครงการอยู่นะครับก็ขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัด phangnga ที่ให้ความช่วยเหลือดูแลเรามากโดยเฉพาะวันที่เราเปิดตลาดนัดวันตลาดวันนั้นก็มีท่านผู้ว่า phangnga
ครับ
นะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ
มาเป็นประธาน ฟังดูแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มคิดโปรเจกต์แล้วก็เริ่มดำเนินการแล้วมีหลากหลายภาคส่วนเลยเข้ามา
เข้ามา
ภาครัฐเนี่ยสนับสนุนกันเต็มที่ภาคเอกชนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะแม่ค้าแม่ขายก็ เยอะ
ร่วมกันหมด
180
ครับ185 รายนะครับ
รูปแบบของตลาดล่ะครับรูปแบบของตลาดริมน้ำที่นี่เราจัดเป็นรูปแบบยังไงมีสินค้ายังไงบ้างที่มาขาย
สินค้าส่วนใหญ่ก็มาจาก สินค้าพื้นเมืองขนมพื้นเมืองของกินอร่อยๆในพื้นเมืองตะกั่วป่าเรามีของกินอร่อยเยอะแยะนะครับ
ครับ
ทุกอย่างเดี๋ยวเราเดินชมก็จะแนะนำไปแต่ละ อย่างว่ามีอะไรบ้างที่เป็นของในท้องถิ่น
ครับ
น่ากินทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
เพิ่มความอ้วนให้พวกเราทุกคนได้
โอ้โหครับนอกจากมีแม่ค้าแม่ขายแล้วกิจกรรมอื่นๆล่ะครับมีอะไรบ้างในตลาด
กิจกรรมอื่นๆก็เราจะมี นักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลทั้ง3โรงนะครับ
อ๋อ
มาแสดงกิจกรรมตรงนี้นะครับ
ในหมู่บ้านของเรา
ในบ้านของเราในชุมชนนะครับจะมาแสดงเนี่ยในท่าริมน้ำเนี่ยประมาณสัก
ครับเป็น นักเรียน ตรงนี้เลยตรงนี้ปกตินี่เป็นเวทีฮะ <laughs> วันนี้เรามาแย่งการแสดง
ครับตรงนี้เลย เวทีครับ5 โมง 5โมงเดี๋ยว5 โมงนะครับ
ครับ นะครับ
และนอกนั้นเราก็มีพวกจิตอาสามาร้องเพลงกล่อมชาวบ้านแล้วก็มี
ครับ
วงดนตรีแบกดินของนักเรียนบ้างมูลนิธิบ้างทั้งหมดมีอยู่5จุดนะครับ 5จุด
ตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงแว่วๆแล้ว
ครับ 5จุดเดี๋ยวเราเดินไปก็เจอว่าจุดไหนบ้างก็มา
ได้
ทำอะไรให้คลายเครียดให้กับบรรยากาศอย่างนี้สำหรับคนตะกั่วป่าของเรานะครับ
ครับแต่พี่พีรพงศ์ก่อนที่จะพาผมไปเดินชมตลาดเนี่ยข้างหลังผมเห็นมันมีท่าน้ำอยู่แล้วเขียน ชื่อตลาดของเราตลาดริมน้ำตะกั่วป่าร่วมใจประชารัฐแล้วก็เรือนี้เป็นเรือของชาวประมงที่ออกไปหาปลาครับ
น้ำตะกั่วป่า ร่วมใจประชารัฐ นี่เรือชาวประมงนะครับที่ออกไปหาปลาลำนี้แต่เรือที่มาให้บริการรับนักท่องเที่ยวนี้เป็นเรือของคนในชุมชนนะครับในชุมชนคือเราก็กระจายรายได้กับ
อ๋อลำนี้ อ๋อ ครับ
พวกชาวประมงที่ว่าหลังจากหาปลาเสร็จก็มา รับจบนอกนะครับ
ครับ ครับคือปกติจะมีเรือของ คนนำเที่ยวลักษณะอ๋อเที่ยวไปไหนครับจะไป
คนนำเที่ยว ก็เที่ยวฝั่งนี้ก็ขึ้นไป ฝั่งฝามือผมนี่ไปทางสะพานเหล็กโค้งหนุนนะครับ ถึงฝั่งซ้ายนี่ก็จะไปแบบอันดามันไปถึง
อ๋อ
บ้านน้ำเค็ม ครับ
คือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวตลาดแห่งนี้นอกจากได้เดินชมตลาดแล้วสามารถที่จะลงเรือไปเที่ยวได้ด้วย
ครับ
งั้นเดี๋ยวถ้าจะขออนุญาตให้พี่พีรพงศ์นำผมกับคุณผู้ชมเนี่ยลงไปเที่ยวสัมผัสกับแม่น้ำตะกั่วป่าได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเชิญคุณผู้ชมไปเลยครับครับ เหตุผลที่พี่พีรพงศ์ได้มีการจัดให้มีการทัวร์แม่น้ำตะกั่วป่าแห่งนี้เนี่ยคืออะไรฮะ
คือเหตุผลจริงๆเราก็อยากให้นักท่องเที่ยวได้เห็นถึงธรรมชาติของแม่น้ำตะกั่วป่าว่ามีความสมบูรณ์ทั้ง ระบบ ภูมิทัศน์สองฝั่งคลอง
ครับ
นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็หมายถึงว่าความสมบูรณ์หลังจากที่เราได้เลิก เหมืองแร่แล้วว่าเราได้
ครับ
ปรับสภาพของคลองให้สมบูรณ์มากข้าง สองฝั่งเนี่ยมีป่าชุกชุมมากครับ
ครับ ทราบว่าเมืองตะกั่วป่าเนี่ยเป็นเมืองเก่าแก่ถ้าใครนึกถึงตะกั่วป่าก็จะนึกถึงพวกประวัติศาสตร์อะไรต่างๆแต่เดิมเนี่ยแม่น้ำสายนี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับเมื่อก่อน
แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำเป็นหัวใจ
ครับ
ของ ภาคใต้ อันดามันนะครับเพราะสินค้าที่มาจากอินเดียพวกนี้นะฮะมาจากต่างประเทศก็ต้องมาขึ้นกับท่าสีเมืองที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ก็ต้องผ่านแม่น้ำตะกั่วป่าแม่น้ำนี้ลึกมากครับเรือกลไฟสามารถเข้าได้จนถึงตลาดเก่าที่เราเห็นที่มันมีหม้อน้ำของเรือกลไฟที่อยู่วัดหน้าเมืองนะครับนั่นก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีหลักฐานเยอะแยะนะครับ
ครับ ครับ นั่นก็คือถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญเป็นหัวใจหลักเป็นเส้นเลือดใหญ่หลักของเมือง
สำคัญ
phangnga ก็เลยว่าได้
phangnga ว่าได้
นะครับเอาละมาถึงจุดไฮไลท์ของการล่องเรือแล้วนั่นก็คือข้างหลังนี้ที่เราเห็นอยู่เป็นสะพาน
สะพานเหล็กนะครับ
เหล็กนี้มีความสำคัญยังไงครับ
สะพานเหล็กนี่ครับ เขาเรียกบ้านว่าสะพานโคกหนุน
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็เราเรียกที่ตามศักดิ์นักท่องเที่ยวก็คือสะพานเหล็ก
อืม
สะพานเหล็กนี่หมายถึงว่าเป็นสะพานเหล็กที่บริษัทจุติบุญสูงโดยนายจุติบุญสูงซึ่งเป็นนายเหมืองใหญ่
ครับ
ในอดีตนะครับ ซึ่งสร้างสะพานเหล็กขึ้นเพื่อให้ประชาชนกับพนักงานในบริษัทได้สะดวกในการเดินทางมาทำงาน
อ๋อ
เดอะครับระหว่างฝั่งย่านยาวฝั่งนี้ฝั่งย่านยาวนะครับแล้วฝั่งนี้ฝั่งตลาดเก่า
ครับ ระหว่างฝั่งนี้สองฝั่ง
ครับ สองฝั่งครับ
ตอนนี้เนี่ยยังเห็นเป็นถ้ามองไปเนี่ยยังเห็นเหมือนกับเป็น
เหมือนกับสำนักงานเก่าๆนะครับ
สำนักงาน ก็ยังอยู่
ยังอยู่ยังทำธุรกิจ ดูแลทรัพย์สินของบริษัทจุติบุญสูงอยู่เพราะบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ร่ำรวยเก่าแก่มหาศาลของจังอำเภอตะกั่วป่าของเรา
ครับ อายุประมาณสักเท่าไหร่นะ
ถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
70 ขึ้นนะฮะ
โอ
70 ปี้ขึ้นนะครับ
สะพานนี้
ครับ70 ปีขึ้นแล้วก็มีการปรับปรุงมาครั้งหนึ่งก็คือทายาทของตระกูลบุญสูงก็คือเศรษฐีใจดีของเราท่านชะตาบุญสูงนะครับปรับปรุงด้วยงบประมาณส่วนตัวประมาณ2
ครับ อืม ครับ
ล้านบาท
หาโอกาสยากมากที่จะเห็นสะพานนี้เพราะว่าถ้าใครมาที่เมืองตะกั่วป่าเนี่ยจะสังเกตถ้าไปดูสะพานจะเห็นอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ อีกฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าฝั่งทุ่งนาใช่ไหมตรงนี้ฝั่งนี้ก็หมายถึงว่าเป็นฝั่งที่ว่าต้องมี ถ้าพูดปัจจุบันก็หมายถึงว่าต้องสร้างสะพานข้ามแม่น้ำใหญ่ๆสัก้สายหนึ่งนะฮะ
โอ ครับ
ครับ
อันนี้คือ70 กว่าปีแล้วแหละครับที่สร้างขึ้นดังนั้นคุณผู้ชมที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะลงเรือได้อันนี้เรือของเราต้องบอกปลอดภัย
70 กว่าปีครับ ครับ ครับ ปลอดภัย
มีชูชีพให้
ชีพนะเรือนี้มีทะเบียนถูกต้องนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็มีประกันภัยเรียบร้อย
จะมีเรือสองประเภทที่ให้บริการมีแบบไหน
ครับคือประเภทนี้นั่งได้6คนและกับประเภทเรือพีชนั่งได้3คนนะครับ
ครับ เรือพีชนี่เป็นยังไง
เรือพีชก็หมายถึงว่าไปได้ทั่วตามซอกตามซอยเป็นเรือพีชเล็กๆนะครับลำเล็กนั่งได้3คนนะครับ
อ๋อ ลำเล็ก อ๋อ ครับถ้าใครมาแบบกรุ๊ปใหญ่ๆอย่างเราเนี่ย 6-7 คนก็สามารถลงเรือลักษณะนี้
ก็ ค่าบริการก็ไม่แพง
เท่าไหร่ฮะ
50 บาทต่อคนเด็กฟรี
50 บาทต่อคน
เด็กฟรีครับ
เด็กฟรี ก็เหมือนเป็นการกระจายรายได้ที่นอกจากจะมีแม่ค้าข้างบนแล้วเนี่ย
ใช่ แม่ค้า ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งใช่ไหม
ที่เราจะมากระจายรายได้กัน
ก็เอาเรือในท้องถิ่นนะครับ เพราะเรือในท้องถิ่นแล้วก็มีอยู่พวกหนึ่งที่คลองสังเหนแต่อันนี้เพิ่งจัดกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมก็
ครับ
ให้คนในท้องถิ่นมาทำเป็นนโยบายเลย
ครับ เป็นคนในหมู่บ้านของเรานี่แหละที่นำมาขับเรือแล้วก็ให้บริการพี่น้องประชาชนเอาละครับราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราจะถึงเวลาไปชมหัวใจของโครงการของเราแล้วนั่นคือ
ครับ ของเราใช่ ใช่ใช่ ใช่ ครับ ตลาดริมน้ำตะกั่วป่าร่วมใจประชารัฐ
ตลาด ครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปที่ตลาดกันเลยครับ อันนี้ดูแล้วเหมือนจะเป็นข้าวเหนียวหมูทอด
ข้าวเหนียวหมู ครับ
นะครับแต่ไม่ธรรมดาก็คือว่าคนที่มาขายแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเป็นไงฮะ
เป็นคณะกรรมการตลาดริมน้ำตะกั่วป่า
นี่คณะกรรมการมาขายเองเลยเหรอ ครับขายราคาเท่าไหร่
ห่อละ10 บาท
10 บาท
ครับห่อไม่เล็กนะครับ
นี่10 บาทนี่ไม่ธรรมดาในนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียว หมูและที่สำคัญคุณผู้ชมดูสิครับ ห่อด้วยใบตองนะครับซึ่งถือว่าเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วเงินส่วนนี้แหละครับเงินที่ทางกลุ่มขายได้เนี่ยจะนำไป
ก็หมายถึงว่าหักทุนแล้ว
ครับ
กำไรก็อยู่ใน ตลาด เป็นโครงการใช่ไหม
ครับ
ก็มีอยู่หลายๆโครงการเช่นว่าโครงการหมูทอดโครงการหมูสะเต๊ะใช่ไหมนู่นก็เป็นซุ้มหนึ่ง
โอ้ แสดงว่าของตัวกรรมการสมาชิกเองเนี่ยก็มีเต็นท์มาร่วมด้วย
เป็นมาร่วมด้วย
ซึ่งเงินส่วนนี้ก็ไม่ไปไหนก็นำมาบริหารจัดการในตลาดนี่แหละ
ในตลาดครับ
ขายได้ดีไหมครับ
ก็แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใสขายดีไหมครับคุณพี่ขายดีมากดูจากแม่ค้าเนี่ยยิ้มทุกคนเลยนะดังนั้นมาอุดหนุนกันได้ถึงแม้ว่าจะเป็นหมูทอดที่อาจจะดูธรรมดาแต่รสชาติต้องบอกว่า
อร่อย
อร่อยที่สำคัญเงินเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำมาบริหารจัดการตลาดด้วยนะครับ กลิ่นหอมมากเลยแต่เดี๋ยวท่านประธานบอกว่าอร่อยผมไม่เชื่อครับ ต้องชิมต้องชิม นี่ ต้องบอกว่าปลอดสารพิษจากวัสดุจากธรรมชาตินะครับ ชิมคำเล็กๆก็พอนะฮะเล็กแค่นี้ครับ
อร่อยไหม <laughs>
หมูนี่นุ่มมากข้าวเหนียวก็นุ่มมาก ดังนั้นถ้าอยากจะมาร่วมอุดหนุน ผลิตภัณฑ์นี้นี่ก็มาได้เลยนะครับอยู่แถวๆเวทีตรงนี้เองข้าวเหนียวหมูห่อละ10 บาทนะครับเอาเดี๋ยวไปชิมตรงอื่นต่อดีกว่าครับ นี่เป็นร้าน
อันนี้ร้านสเต็ก ในโครงการของตลาดนะครับตรงนี้ก็เป็นโครงการของตลาดนะครับ เป็นเสื้อที่เนี่ยเสื้อพื้นเมืองตะกั่วป่านะครับ
เหมือนพื้นเมืองเขียนว่าตะกั่วป่าด้วย
สำหรับร้านนี้เป็นสินค้าโอท็อป5ดาว เป็นของฝากของเมืองตะกั่วป่านะครับ
อันนี้ก็คือเป็นสินค้าที่อยู่ภายในตะกั่วป่าสินค้าชุมชน
เป็นสินค้าชุมชนครับ
ก็มีจำหน่ายด้วยที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าตอนนี้นะครับก็จะมี กุนเชียงหมู
ตะกั่วป่า
ตะกั่วป่าอันนี้มีอ๋อนี่นอกจากกุนเชียงมีปลาด้วยฮะ
กุนเชียงป่า
อ๋อปลาเชียง
ปลาเชียง
ปลาเชียง แล้วอันนี้เลยนี่คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าหน้าตาแปลกมากนะฮะ เนี่ย อันนี้คือ
กุ้งเสียบ
กุ้งเสียบ กุ้งเสียบ
กุ้งเสียบไม้โบราณชัดๆเลยเป็นต้นกำเนิดของมัน
อ๋อ อ๋อ
เสียบไม้
ตั้งแต่พ.ศ. 2547
ครับอันนี้เป็นกุ้งเสียบไม้โบราณรมควันไม้หอมผลิตจากกุ้งขาวทะเลซึ่งเป็นกุ้งในพื้นที่ของจังหวัด
อันดามัน
phangnga อันดามันของเราแล้วก็ยังมีแกงไตปลาแห้งนะครับมีกะปิแล้วนี้ครับอันนี้คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี
คั่วแบบโบราณ
เม็ดเขาเรียกว่าเม็ด
เม็ดมะม่วง
มะม่วงหิมพานต์หรือว่าในพื้นที่เนี่ยจะมีหลายชื่อใช่ไหมครับ
เม็ดกาหยี
เม็ดกาหยีก็ได้
เม็ดกาหยีครับ
เม็ดกาหยีหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้ก็จำหน่ายที่นี่ราคาไม่แพงนะครับเป็นสินค้าของดีของ
อันนี้เป็นกะปิตำมือ
ชุมชน กะปิที่ตำด้วยมือปลอดสารเคมีแน่นอน
ปลอดสาร
ปลอดสารทั้งหมดหอมกลิ่นหอมมากนะฮะมาซื้อมาหาได้แล้วทางนี้ล่ะครับนี่
ปูสามรส
อันนี้ปูสามรสโอ้โหหน้าตาน่าทานมากเลยครับ อันนี้ชิมได้ไหม
ชิมได้เลย
ชิมได้เดี๋ยวขออนุญาตชิมพี่ยอมไหม รู้สึกเกรงใจมากมาเดินตลาดแต่ละครั้งเนี่ยต้องชิมแต่คือต้องให้รู้รสชาติต้องให้รู้รสชาติจริงๆไม่อยากชิมเลยนะคุณผู้ชมแต่เพื่อต้องให้รู้รสชาติขอเป็นโอ้โหนี่ตัวใหญ่มากอันนี้
นั่นแหละ ตัวเลย
มาจากปูอะไรครับ
ปูแสม
เป็นปูสแหมแล้วก็เอามาทำเป็น
สามรส
สามรสทรงเครื่องเดี๋ยวดูว่ามีรสชาติอะไรบ้าง ก็จะมีรสหวาน เผ็ดแล้วก็เปรี้ยว เผ็ดนิดๆหน่อยๆหวานเผ็ดเปรี้ยวปูสแหมรสชาติเหลือมากเดี๋ยวจะมีหูอีกยาวเลยเนี่ย
อีกยาวทั้งสองฝั่งเป็นแม่ค้าในพื้นที่ทั้งนั้นครับ
ครับ
ครับ
นั้นเดี๋ยวไปดูอีกเต็นท์หนึ่งกว่าครับ
เนี่ยขนมพื้นเมืองนี่ก็พื้นเมืองไอ้นี่เป็นขนมที่อร่อยของตะกั่วป่ากัน ตรงนี้เนี่ยคนเยอะตรงนี้
มาสะดุดตากับร้านนี้ครับร้านนี้ชื่อว่าเป็นขายขนมอะไรนะ
ขนมเบื้องโบราณ
เบื้องโบราณโบราณนี่โบราณแค่ไหนครับแม่ค้า
150 ปีที่ผ่านมาครับ
โอ้ นี่คือ150 ปี
นี่เป็นคนทำรุ่น6แล้วแหละ
รุ่น6แล้ว
รุ่น6แล้ว
อันนี้เป็นสูตรที่เราคิดกันเอง
คิดเองในท้องถิ่นเป็นของโบราณของพื้นเมืองใช่ไหม
อ๋อ ครับมีอะไรบ้างครับอันนี้เราที่เห็นอยู่ก็คือ
แป้งโม่เอง
แป้งโม่เอง
นะไม่ใช่แป้งผสมสำเร็จแป้งโม่เองนะครับ
ครับ อ๋อมีแป้งโม่เอง
แล้วก็นี้น้ำตาลแดง
น้ำตาลแดง
นะครับอันนี้ถั่วแดง
ครับ ถั่วแดง
แล้วก็นี่มะพร้าว
4ส่วน
ครับ
นะครับนำมาประกอบกันเป็นขนมเบื้องโบราณ
ครั้งแรก สูตร150 ปี
หน้าตาน่าทานมาก
น่าทานมาก
ขออนุญาตสักชิ้นได้ไหมครับ อย่ากันนั้นเลยต้องชิมต้องชิมเอาร้อนๆเอาร้อนๆร้อนมากจริงๆนี่ครับขนมเบื้อง
เบื้องโบราณ
ขนมเบื้องโบราณร้อนมากนะครับ
อร่อยไหมครับ รสชาติ
จะมีรสชาติที่หวานแต่ไม่หวานจัด
ครับ
นะครับแล้วก็มีความมันของมะพร้าวแล้วก็ความกรุบกรับกรุบกรับ
มะพร้าว กับของถั่วแดง
ของถั่วแดงถือว่าเป็นอีกหนึ่งขนมนะครับที่ขึ้นชื่อแล้วก็มีมา150
ใช่
ปีของตะกั่วป่าครับ
ของตะกั่วป่านะครับ
พี่พีรพงศ์ต้องบอกว่าตลาดริมน้ำแห่งนี้คึกคักมาก
คึกคักมากครับ
หลังจากที่เราได้เปิดทำการจนถึงวันนี้เนี่ยสิ่งที่ชุมชนได้รับจากโครงการตลาดแห่งนี้คืออะไร
คือตลาดแห่งนี้นะครับเป็นการร่วมทุนของกองทุนหมู่บ้าน3ชุมชน คือชุมชนศรีเมืองเสนาราชและก็บ้านยาวมารวมกลุ่มกัน
ครับ
ทำเป็นตลาดริมน้ำตะกั่วป่านะครับที่แห่งนี้ได้เป็นสิ่งที่พบปะกันระหว่างคนในชุมชนได้มาจับจ่ายใช้สอยกัน
ครับ
ชุมชนกลุ่มหนึ่งก็เป็นผู้ขายอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นผู้ซื้อเงินก็มาไหลเวียนอยู่ที่ตลาดริมน้ำ
มารวมกันที่นี่
ตะกั่วป่าถ้าถามว่า แต่ละวันเสาร์นั้นมีคนเยอะมากเงินหมุนเวียนตรงนี้ที่ผมเช็คเรตติ้งดูก็ประมาณ 200,000 ถึง 250,000 ต่อครั้งนะครับ
ต่อครั้ง
ต่อครั้งต่อเสาร์นะครับ
ที่หมุนเวียนมาตลาดนี้
แล้วก็ เดือนหนึ่งมีเงินหมุนเวียนประมาณ1 ล้านบาทเงินต้นนี้ก็หมุนเวียนอยู่ในท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ครับก็มีการจับจ่ายใช้สอยแม่ค้าในนี้ก็เยอะมากตั้งแต่เราทำโครงการไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
ทั้งหมด185ล้านค้านะครับแล้วก็เบกันดีนี้ต่างหากนะครับหมายถึงว่าไอ้นี้แต่ละชดมีอะไรชาวบ้านมีอะไรมาขายก็มาขายกันเลยมาขายตรงนี้ทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับ ทุกอย่าง ก็แสดงว่างบประมาณที่ทางรัฐให้ลงทุนมาเนี่ยคุ้มค่าสำหรับโครงการนี้คุ้มค่ามาก
เป็นเม็ดเงินที่ไม่เยอะแค่1,500,000 บาท
แต่สิ่งที่ได้กลับไป
แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ1เพิ่มอาชีพให้ คนในชุมชนนะครับมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับมีเงินหมุนเวียนในท้องถิ่นไม่ต้องกระจายไปแหล่งอื่นมาอยู่ตรงนี้ นี่เป็นเม็ดเงินที่น่าภูมิใจสำหรับชุมชนเมืองเล็กๆของเทศบาลเมืองตะกั่วป่าของเรานะครับ
เอาละครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่พีรพงศ์ได้ ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาที่ตะกั่วป่าของเราและตรงกับวันเสาร์พอดีจะได้มาเยี่ยมชมตลาดแห่งนี้
ครับสำหรับตลาดริมน้ำตะกั่วป่าเนี่ยนะครับผมในฐานะประธานโครงการอยากฝากให้พี่น้องชาวตะกั่วป่า คิดว่าเป็นตลาดของท่านนะครับช่วยกันดูแล ผมและทีมงานจะดูแลเอาใจใส่จะหาเม็ดเงินเข้ามาสนับสนุนภาครัฐก็จะหาเม็ดเงินเข้ามาสนับสนุนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนคิดว่าเป็นตลาดของพวกเรามาช่วยกันดูแลช่วยกันบำรุงรักษาจากคู่เมืองตะกั่วป่าของเราได้ตลอดไปนะครับเป็นสิ่งที่ พวกคณะกรรมการที่ทำอยู่ภูมิใจมากนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนให้ความร่วมมือ
ซึ่งคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วว่าในการลงทุนนั้นนะครับแม้จะมีเม็ดเงินไม่มากนักแต่ผลที่ได้ก็คือเรื่องของชุมชนเรื่องของการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งในการที่จะพัฒนาตรงจุดนี้เนี่ยนะครับให้กลายเป็นรากฐานให้กลายเป็นพื้นฐานที่สำคัญของชุมชนสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพดังนั้นคุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาที่ตะกั่วป่าแห่งนี้นะครับสามารถที่จะมาร่วมกันชมได้ทุกวันเสาร์ที่ตลาดแห่งนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พีรพงษ์แต่สกุลเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับเราสองคนพร้อมกับทีมงาน NBT ภูเก็ตทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเค